อุ้ยคนดู obby ครับผม obby ขึ้นยังไงวะ ไปครับคนดูครับ วันนี้มี obby ด้วยนะครับสำหรับ <laughs> Grow a Garden ครับผม แล้วถ้าเราไปถึงสุดเราได้อะไรวะไปลองดูนะครับผมฮึบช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 ึบไอเราก็อ้าวตกครับผมฮึบฮึบ obby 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 ฮึบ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 ต้องใจเย็นกว่านี้ต้องใจเย็นกว่านี้ฮึฮึฮึโอเค แล้วก็ต้องไปทางนี้เมื่อกี้เราไปผิดทางนะครับผม <laughs> โอเครู้ทางละจัดไปทีนี้ ช้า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 โอเคมันก็ไม่ยากหรอกครับผมแค่นี้เองครับไม่ยากครับเราจะมาตายสุดท้ายไม่ได้นะเว้ยฮึบ ฮึบ ฮึบชนะ เอ๊ชนะครับผมแล้วมันได้อะไรวะประเด็นคือกูได้อะไรดิไม่ มันมีบวกอะไรปะ บวกอะไรไหม เหมือนจะ cosmetic jump pad อ๋อเป็นรางวัลอ๋อผมได้ cosmetic jump pad มาใช่ไหม ดูครับผม cosmetic jump pad เอ้ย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  <laughs> นี่ครับผมเราสามารถจะกระโดดได้อุ้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยก็น้องๆก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมตรงนี้เนาะได้เป็น cosmetic jump pad มาด้วยครับแบบนี้ครับผม เอ๊ ก็เดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงจะมีการอัปเดตนั่นเองครับผมคนดูฮะก็ใครตื่นเต้นแล้วว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผมคนดูฮะเอาว่าต้องเตรียมตัวเห็นว่ามันจะมีในส่วนของการ mutation สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับผมอันนี้น่าสนใจเลยฮะค่อนข้างอยากได้เลยว่าสัตว์เลี้ยงเวล100เป็นยังไง monkey ลิงใช่แล้วครับผมลิงแสงอาทิตย์นั่นเองครับแอดมินครับโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูต่อเลยกันว่าในอีเวนต์รอบเนี้ยเขาไปเอา ดอกทานตะวันแล้วก็ไม่ค่อยจะมีด้วยคนดูครับอาจจะมีผมว่าไม่ได้มีแค่ obby อ่ะน่าจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับผมไปค่อยรอกันแล้วกันนะครับ <laughs> นั่นมันองุ่นไม่ใช่ทานตะวันไม่ใช่ถืออะไรกันเนี่ยเฮ้ยอย่าถืออะไรกัน <laughs> อย่าถืออะไรกันโอ้เขาว่าคืนนี้จะมีอีเวนต์คู่มาเลยนะครับผมคนดูครับเป็นอีเวนต์ใหม่ที่เป็นคู่กันนะฮะอยากรู้แล้วสินะว่าคืออะไรก็แต่ถ้าเกิดดู spoil ก็เป็นตู้ตรงนี้ใช่ไหมล่ะครับผม โอเคครับอุ้ย เขาอาจจะมารอฐานหน้าครับผมเพราะงั้นเราอุ้ย800 ล้าน เอาสักอันคงจะไม่เสียหายหรอกใช่ไหมครับคนดูผมว่า แล้วเขาไม่เสียหายหรอกนะเขาว่าตอนนี้เขากำลังเบรกก่อนครับผมแอดมินเอาบิวเบรกไว้ก่อนไว้รออัปเดตทีว่าใครมากระโดดเล่นฟาร์มเราเนี่ยเฮ้ยอีก3 นาทีเขาจะ run อีเวนต์ใหม่ของแอดมินนะครับผมคนดูฮะโอเคเมื่อกี้ obby ก็น่าตื่นเต้นแล้วรอบนี้เรามาดูกันซิว่ามันจะเป็นอะไรใหม่นั่นเองครับผมก็ดูไปเรื่อยอะเนี่ยจริงๆนะเริ่มไปเรื่อยแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวรอค่อนข้างจะคาดหวังเช่นผลนี้มูเมลอนโอ้โหเยอะมากครับผมก็ดูถ้าติดเชื้อแล้วก็คงต้องหลายหมื่นหลายพันล้านแน่นอนครับผมคิดว่าอย่างนั้น ระหว่างนี้ก็รอ รอคงรอไข่ไปด้วยครับผมตอนนี้ผมพยายามที่จะเก็บอันนี้ไว้คนดูพยายามจะเก็บไอ้รั้วข้างหลังให้มันล้อมรอบนะครับผมเห็นไหมตอนนี้ได้มาก็เยอะพอสมควรแล้วครับผมเป็นไงครับคนดูครับรั้วข้างหลังครับเป็นรั้วที่เราสามารถปีนออกได้ครับผมแต่เราไม่สามารถปีนเข้าได้ไว้กันโจรนะครับผมเป็นไงครับดีไหมครับอันนี้ครับผมจะแบบติดรั้วรอบขอบชิดกันคนเข้าบ้านเลยเป็นไงทีนี้ก็จะมีใครสามารถเข้าบ้านเราได้อีกแล้วนะครับนอกจากตัวเราเองเว้ยฉันควรจะเอา brainrot เข้ามาในโกกา <laughs> ไม่มีทางคิดว่างั้นแหละครับผมคุณดูครับจะเอา brainrot เข้ามาทำไมวะ brainrot กับพวกแบบว่า ตาลาเล่ตาลาล่าอะไรเงี้ยครับผมครับพวกทุงทุงทุงซาฮูล่าอะไรเงี้ยครับพวกโอดินดินดุนที่เราไปเล่นใน map ก่อนหน้านี้ครับผมนั่นแหละครับพวก brainrot ครับผมแต่ไม่ได้เอาเข้ามาก็ดีแล้วครับผมมันควรจะแยกกันแหละดีแล้วครับผมอันนี้ก็ปัญญาอ่อนเกินไปละอย่าเอาเข้ามาเลยนะน้องไอ้ใช่ไหมครับนี่เหรอวะคนดูครับมันคือปาร์ตี้สระน้ำนะครับ <laughs> ไปเลยโอเคสามที่เรารอคอยก็คือสิ่งนี้สินะครับผมนี่เขาน่าจะเห็นเป็นไอเดียป่ะแบบว่าคนชอบไปทำ สร้างอะไรพวกนี้แล้วกลายเป็นแบบว่าไอที่ถลายอย่างนี้นะครับผมก็แอดมินก็เลยแบบอ้าวยังไม่ถลายเลยแอดมินก็เลยไปทำแบบนี้มาให้หรือเปล่านะครับผมลองดูครับอึ๊บ <laughs> เป็นยังโอเคตรงนี้ก็มีตรงนี้ให้เล่นด้วยนะอึ๊บกระโดดครับลงน้ำครับ โอเค อยู่กันนึกว่ามีอะไรวะ แค่นี้เหรอวะโอเคแต่นายกก็น่าจะบวก cosmetic แล้วก็น่ามีอะไรบวกแหละโอเคเหมือนว่าจะได้ cosmetic มาด้วยนะครับผม อุ้ยกลับไปดูที่บ้านก่อนละกันนะฮะเป็นอะไรเป็น cosmetic อะไรนะครับผมโอเคครับเป็น เป็ดคือมาตั้งเฉยๆไงถ้าเกิดมันใส่ที่เอวได้จะดีมากเลยอันนี้คือตั้งเฉยๆเว้ยแอดมินครับอยากได้แบบใส่ที่เอวได้ครับอยากได้ของแต่งตัวพูดตรงๆ ของแต่งตัวอะไรเงี้ยครับปักธง Free Fire อะไรเงี้ยได้ไหม ขอบคุณมากครับและคุณเอาเบอร์รี่ของฉันคืนมานะ ไม่ยังมาทวงอีกเหรอวะแค่บลูเบอร์รี่แค่บลูเบอร์รี่มันจะมาทวงอีกเหรอวะอุตส่าห์ตามมาถึงนี่มาทวงบลูเบอร์รี่ครับผมก็ดูครับไม่มาทวงบลูเบอร์รี่อุ้ย ปีศาจคุณดูแอดมินปีศาจอะไรวะเนี่ยลองดูว่ามันจะเป็นอีเวนต์ใหม่ครับผมเขาไม่อยากจะใส่เพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะพังนะฮะเพราะว่ามันอาจจะ lag หรือเปล่างี้เนาะแต่เขาก็ใส่ไปแล้วครับโอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้บุก ช่วยด้วยซอมบี้บุกสวนก็น่าจะติดสถานะซอมบี้หรือเปล่าใช่ไหมอ๋อ infected คือสถานะติดเชื้อให้แก่ผลของเรานะครับผมซอมบี้บุกครับคุณดูครับรูนี่รูอะไรเนี่ยเอ้าผมติดเชื้อเองคุณดูช่วยด้วยครับคุณดูผมติดเชื้อ ผมกลายเป็น <laughs> ซอมบี้ผมโดนซอมบี้กัดผมจะกัดไอ้คนนั้นเราจะได้กลายเป็นซอมบี้เหมือนกับผมนะครับผมผมจะไปกัดเขา แกไม่รอดแน่ตอนนี้ติดเชื้อซอมบี้แล้วครับ ผมติดเชื้อซอมบี้โดนเป็นไงล่ะโดนเป็นไงเฮ้ยอีกคนนึงแกไม่รอดโดนเรียบร้อยครับ แพร่ เชื้อซอมบี้คนทั้งห้องแล้วครับผมภารกิจสำเร็จนั่นเอง ว่าอ้าวทำไมหน้ากูกลับมาอ้าวคุณดูครับ คุณดู เดี๋ยวทำไมหน้าผมเหมือนเดิม ซอมบี้หายไปแล้วแต่ไม่น่าผมยังเอ๋ออยู่อีบ้าเอ้ยแต่ก็ใช้หน้านี้ไปก่อนกันละกันนะครับผม ขอใช้หน้านี้ไปก่อนกันละกันนะถึงมันจะเอ๋อก็ตามที โอเคเหมือนว่าตอนนี้อีก50วิแล้วก็ ผลเมล็ด Burning Bud เข้ามาด้วยนะครับผม40ล้านนะฮะใครที่ซื้อไม่ทันก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าพอลงคลิปนี้ไปแล้วก็น้องจะซื้อทันกันหรือเปล่าครับผมฮะทีนี้ก็รออีก40วินั่นเองครับผมฮะได้เวลาแล้วคุณดูฮะกับอัปเดตรอบนี้หวังว่าอัปเดตรอบนี้นั้น <gasps> เราจะได้ของดีๆนะครับผมคุณดูครับ ก็คือถ้ามีไดโนเสาร์ใหม่มาก็จะต้องสุ่มใช่ไหมผมเห็นคร่าวๆว่ามีไดโนเสาร์ใหม่มาด้วยนะครับผมฮะอาจต้องสุ่มถ้าเกิดใครอย่างที่บอกครับผมฮะใครสุ่มได้ก็ ดิวลับเหมือนเดิมนะครับผมเกมไหมครับใครสุ่มได้ก็มีดิวลับเหมือนเดิมนั่นเองอย่าลืมนะครับผมกันดูวิมันเพิ่มหรือเปล่าวะตอนแรกมีแค่อันเดียวเองนะตอนนี้เป็น2อันแล้วเหรอ โอ้ เพิ่งสังเกตนะครับผมฮะ ของรางวัลเพิ่มขึ้นก็ดีดีก็ดีครับ ไปครับต่อครับ ขอบคุณทุกคนเอาล่ะตอนนี้อัปเดตแล้ว มาแล้วครับผมคนดูครับอู้เป็น new upgrade นี่อะไรใส่อะไรได้ครับผมคนดูครับ เขาบอกว่าอ๋อใส่ เป็นผลนะเป็นพืชนะครับผมเป็นพืชใส่เป็นพืชนะฮะคนดูฮะแล้วก็ดูซิว่ามันจะเป็นอุ๊ย เสียงอะไรอะ เป็นพืช prismatic ครับผมพืช prismatic ก็คือพืชตระกูลเนี่ยครับผมคนดูฮะมาได้เลยฮะแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ได้ใส่เพื่อทำการอัปเกรด machine นะครับผมแล้วอัปเกรด machine นี้มันเอาไว้เพื่ออะไรวะ อ๋อโอเค มันจะแบบว่าลดเวลาในการแบบว่าเนี่ยครับผมลดเวลาพวกนี้ครับคนดูครับนี่ครับเป็นลดเวลาในการ ฟักไข่ฟัก DNA อะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่สามารถ skip ได้เนาะแล้วก็ unlock ก็คือเพิ่มตรงนี้นะครับผมแบบเป็นพวกการเพิ่ม ของรางวัลข้างในเนี่ยเนาะคนดูครับเดี๋ยวผมลองกดออกนี้ก่อนเดี๋ยวผมลอง skip ไม่โอ้โหไม่ต้อง skip ว่ะคนดูครับskip แล้วกันจะได้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะฮะคนดูฮะ มีไหมผมว่าอาจจะมีก็ได้นะครับมาลองดูกันทึบ นี่ครับผมเป็นไข่ใหม่นั่นเองครับผมคนดูฮะประมาณนั้นซึ่งเราต้องเอาไข่นี้แล้วก็เงิน5ล้านหรือว่าไม่ใช่ไข่สิเป็น cosmetic ใหม่นะครับผมประมาณนี้อุ้ยอันนี้สวยนะอันนี้สวยนะก็คือแบบเขาเรียกไงอะคนดูฮะมีเขาเรียกว่าเป็นการแบบว่า <coughs> อัปเกรดเพื่อลดเวลานั่นเองครับผมไม่รู้ว่าอัพได้ถึงขั้นไหนนะใครที่ได้แล้วก็ลองดูกันได้นะครับผมตรงนี้วันนี้แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับเป็นที่อัปเกรดสัตว์เลี้ยงมาใช่ไหมครับผมใช่ไหม ประมาณนี้ต้องใช้ทั้งหมดเวล50ขึ้นไปเนาะ Do you not have สัตว์เลี้ยงในมือเหมือนต้องใช้เวล50นะครับผมคนดูโอเคเหมือนว่าเราจะมีอยู่บ้างเนาะสลับสัตว์เลี้ยงเวล50ใช่ไหมเวล50ไม่มีครับแต่มีเวล100อยู่ครับผมคนดูครับ เป็นนี่ครับ เป็นนี่เป็นแมวน้ำแล้วกันเรามาลองแมวน้ำนะแมวน้ำก็คือความสามารถก็คือมันจะทำให้การฟักไข่นั้นไวยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมใช่ไหมไม่ใช่สิมันทำให้ แมวน้ำนั้นสามารถฟักไข่แล้วก็ไข่มันจะ จะมีโอกาสกลับมาสัตว์เลี้ยงกลับมาเป็นไข่นั่นเองครับผมวันนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำการอัปเกรดเลยละกันฮึบโอเคเรียบร้อย แล้วมันยังไงวะกูใส่ไปแล้ว Start mutation แล้วกันฮึบเรียบร้อยครับคนดูครับโอเค ทีนี้เราก็รอนะครับผมคนดูครับแต่ว่ากู skip ครับเพราะว่ามีอยากรู้เป็นยังไงครับฮึบ พอเราทำการ skip ปุ๊บโอเคแล้วก็เราทำการเกิดเคมเลยแล้วกันนะฮะเป็นยังไงฮึบ ฮ่าฮ่า ติด tiny tiny <laughs> ติด tiny tiny คือตัวเล็ก ใช่ไหม กูดูดิ SEAL Tiny Seal กูเหลือตัวติดเดียวอีบ้าเอ้ยอ่ะลองดูเอาออกมาก่อนแล้วกันสลับ เนี่ย starfish ออกมาก่อนนะครับผม ฮ่ากูเหลือตัวแค่นี้แล้วกูจะ <laughs> โอ้โห อีบ้าเอ้ยอ่ะดูครับก็ดูครับว่ามันเพิ่มความสามารถหรือเปล่านะฮะ Tiny ก็คือมีการเพิ่มความสามารถก็คือประมาณนี้เลยครับทำให้หิวแบบslow hungry หิวช้าลงแล้วก็เพิ่ม XP แบบล้วนๆเองครับประมาณนั้นเนาะ XP 5% ก็แล้วแต่ในส่วนของความสามารถเนาะแต่ว่าตอนนี้คือกูไม่เห็นแล้วตอนนี้ tiny กูไปไหนแล้วไม่รู้แล้วคนดูแล้วก็ตรงนี้ก็มีในส่วนของสัตว์เลี้ยงใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ นี่จะเป็นแบบ rainbow มีสัตว์เลี้ยง rainbow ด้วยเหรอวะเฮ้ยน่าสนใจนะคนดูฮะน่าสนใจครับประมาณนี้ในส่วนของอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปตัดคลิปเพิ่มเติมก่อนไว้เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบายครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมก็คือในส่วนตรงนี้จะมีในส่วนของ ไอเทมใหม่แล้วก็พืชใหม่เข้ามาให้ craft ด้วยเช่นกันก็คือพืชโลกล้านปีอะไรพวกนี้นะครับผมฮะก็เอาไปใส่เครื่องนั่นแหละครับผมมาเพื่อทำการอัปเกรด quest ของเราเนาะตรงนี้ครับ แล้วก็ อุปกรณ์ใหม่ครับผมอุปกรณ์ที่เราสามารถที่จะมาช่วยในการแบบเขาเรียกไงนะทำไข่ทำอะไรให้มันนั้นนะครับผมคนดูฮะ <coughs> ทำสัตว์เลี้ยงให้มัน boost level boost อะไรพวกนี้ให้มันแบบว่าเพิ่มไวขึ้นเนื่องจากว่าตรงนี้จะอัปเดตเข้ามาใช่ไหมตรงนี้อัปเดตเข้ามาปุ๊บใช่ไหมทำไมต้องหาสัตว์เลี้ยงที่เร็วมากขึ้นเพราะงั้นแล้วตรงนี้ก็สำคัญมากแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็เราสามารถไข่ตรงนี้เราสามารถมาซื้อตรงนี้ได้แล้วนะครับผม ก็มันจะไม่ต้องมานั่งดูตรงแรกว่ามีไข่อะไรมาซึ่งโอ้โหเสียดายว่ะอยากแบบเข้ามาดูมากกว่าเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมฮะไปแล้วครับบ๊ายบายครับในส่วนของเกียร์ใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาเนาะบ๊ายบาย